อยู่นี่
เออ
คาแรกอยู่ไม่เดี๋ยวสิแล้วอีง่าดิ
มันนี่มัน ก็นั้นแล้วมันมีหูจัก
อืม
อ้าว
เว้าแต่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เขาเขาไอ้ง่านี่
เบิ่งแน่อีง่าดูดเท่ากันเลยว่าแม่ส่งเมื่อตะกี้
เออ
อันแม่ส่งน่ะกับแม่เจ้าน่ะเอ็ดนำหา เอาเลยจุกเจนเลยจุกเจนเอ็ดเผือขาพาหอมือนี่กับแม่ส่งเอ็ดสู้กินอีจุก
คำ
เออ
เจน
เพราะพอสอนก็เป็นเป็นนายเป็นน้องเป็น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 เนาะ
เอ็ดอ่ะ กับพอแม่ส่งนั่น
เป็นไอ้น้อง
อ่าเพิ่นซื้อว่าไปเลยว่า
สองไอ้น้อง
ชื่อชื่อชื่อซื้อเพิ่นได้อยู่บ่พอ
อันพอสอนนั่นแหละพออันแม่เสม
อ่า
แต่พอแม่ส่งนี่เลยจักซื้อมาเลยเลย
ชื่อซื้อไม่ได้เนาะ
เออ
อืม
พอแม่ส่ง
อ่ากับเขาเขาย้ายจะยื่นพวกนั้นน่ะเนาะ
ไม่แม่นค่อยเกิดไม่ทันเพราะว่าค่อยผัดแต่ว่าความจำค่อยจะซื้อได้นี่ไล่ซื้อไล่เส้นผู้นั้นผู้นี้เนี่ยค่อย
อ่า อ่า
ซื้อไว้ซื้อ
รู้จักหมด
นี่เจ้านี่ให้เป็นปีน้องเคยว่า
<laughs>
อัน พอพวกพูดข้านี่อะไร
เออ
เป็นลูกอายเป็นลูกอายแม่คอย
อ่า
ให้เป็นพี่น้องเธอนี่เจ้านี่
เออ
พอโพง
เออ
พอคำโพง
คำพูดคำ
เออ
พอคำโพงพอคำซึ่ง
ซื่อ
แม่แม่หนูศูนย์แม่คูณแก้ว
อืม เออ
แม่หนูศูนย์ผัดแม่เขาพอยศ
อืม
อ๋อ
แม่คูณแก้วผัดแม่เขาแม่มันแม่ต้องเขานั่งกระจอดนี่
ผมพบุญหลายอยู่ลุงจุลินเพิ่นบัด มึงไปเอาทีกับกูนี่เพิ่นว่า ไปแล้วได้พอเริ่มไปซื้อที่อยู่ห้องกันบ้านโนนทอกแล้วเลย
เออ
เลยได้ไปซื้อพี่น้องนำมานั้นละบาทเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ไปหาเขาแล้วแล้วมันราคาแล้ว
นี่ ขันแม่นนะมา
พี่น้องนะเมิดบาทเองนะโอ้
พอดีอีนะผัดไทยสูเลสเพ้อปูหันปูนี่อาทีมันทีเจ้านะ
เออ
มันละไทยมันละเกตนะบ่นันเจฮะ ทีอันเขาบอกนี้แบบนั้น